วันนี้มาที่อนามัยสะเดานะครับ คุณหมอนัดบ่ายนะครับ
ก็อายุมากแล้ว อาจารย์ อายุมากแล้วนะ อยากเรียนอายุมากแล้ว
ทีมงานมารอแล้ว
ได้ก่อน
ตอนนี้ก็นั่งรอนะครับ เพราะว่ามาก่อนเวลานะครับ
แต่ช่วงนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า กฎหมายเขาไม่ให้
พระคิลานุปัฏฐากสี่รูปนะครับ มาที่ รพสต.สะเดา
มีแบบฟอร์มไหมคะ
แบบฟอร์มมาดิ
สอนแล้วสอนอีก ย้ำแล้วย้ำอีก
ดีแต่ว่ามันไม่ได้ติดเชื้อเพิ่ม แต่ว่าแผลมันไม่สวยเลยค่ะ
อ๋อ
ถ่ายรูปไกลๆ
อันนี้เป็นเซตทำแผล อันนี้ก็ดูแค่ว่ามันหมดอายุ ตอนแรกก็ประเมินแผลก่อน
แล้วแนวทางเซ็ตทำแผลเนี่ย
วัดก็เยอะด้วย
ครับ
วัดเยอะ
หลวงพี่นู้นอยู่สนใต้นะครับ
สนใต้
มีท่านไหนอยู่นากลางครับ
นี่ครับ
อาตมาเอง
อ๋อ นี่แหละ ต้องไปดู ต้องไปดูแล
ว่าจะไปนากลาง
ดูแลพระ
ใช่ ใช่
ออกจากนี้ก็
หรือจะไปทดสอบ
ก็อยากจะ
ไปเยี่ยมไปฝึก
นั่นแหละ
ที่นากลางเลย
เอาไปให้
ถ้าแผลไม่เยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะครับ
ก็จะมีสี่ก้อน ห้าก้อน
สำลี
แผลใหญ่แผลเล็ก แต่ถ้าแผลเล็กก็ใช้แค่ก้อนเดียว สองก้อน สามก้อนเลยพอดี
พยายามไม่โดน เราจะต้องใส่ถุงมือ
ถุงมือนะครับ
โอ้ไหม
เขามีไม่ให้อยู่
ทำแผลถ้ามีเราก็ให้ท่านนั่งชมด้วยก็ได้ ทบทวน
ตัวที่ไม่มีเขี้ยวจะจับตัวนั้นใช่ไหม
ตาต้องถวายหลวงพ่อเยอะนะ หลวงพ่อตั้งหลายรูปมาทำแผลให้เนี่ย
นะคะ แล้วก็ส่วนตัวที่มีเขี้ยวก็จะ
เอาไป
ไปกับคนไข้ ใช่ค่ะ แต่ตัวที่หยิบจับก็คือตัวที่ไม่มี
ไม่มีคีบ
ค่ะ ไม่เช่น เอาแอลกอฮอล์ก่อน
ภาษีท่านลืมเอกสาร
เอามาบิด เวลาเรามาบิดมาเนี่ย
ถ้าเราจุ่มแบบไม่ได้แบบจุ่มเยอะเราก็ไม่ต้องบิด แต่ถ้าเราจุ่มเยอะมันชุ่มเกินอย่างเงี้ยเราก็ต้องบิดค่ะ
ท่านมาเรียนก่อนก็ได้ค่อยเซ็น
ท่าน
ไม่ได้ ท่านว่าต้องให้เซ็น
คนไข้ได้เลย
หรือให้ อสม. เขาเอามาให้เซ็นก็ได้ ไม่ยาก เดี๋ยวมาอยู่ตั้งแต่ 5 โมงจะลืม
ถ้าต้องบิดก็คือจับ
ได้ตอนจะเรียน
นั่นแหละครับไอ้ที่
โอ้ยแล้วก็
เหมือนปากกาพยายามจับจับเหมือนปากกา
แล้วครูก็
เออ
ใส่นั่นคือ
มีเตียงมีอะไร
มีเตียงพักด้วย
รอบๆ
แบบไข้ออดีสัน
หลวงตาตรงนั้นนะแต่หลวงตาสมานตรงนั้น
แล้วหลวงตาสมานไปพักที่ไหนครับ
ก็
วิธี
ย้ายอยู่แต่
วนข้างเดียว วนข้างเดียว ไม่ต้องกลับไปกลับมาครับ วนเป็นวงกลม
วนออกด้วยครับ วนจากในออกนอก
จากในออกนอก
วนในออกนอกเลยมีเขี้ยว อันหนึ่งมีเขี้ยวอันหนึ่งไม่มีเขี้ยวครับ ถ้าอันนี้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวแล้วนี่ช่วยประคองครับ
จับทับเวลาเรา
จับ ไปวาง
ทับไปวางแล้วก็จับทับ
ไปวางกับ ไปวางที่แผลกันเลยทาบแต่ตัวนี้ช่วย ตัวนี้ช่วยพับครับ ครับ ไม่หายสักที
อันนี้เสร็จแล้วครับล้างเสร็จแล้ว
ท้ายให้
เดือนหนึ่งแล้วใช่ไหม
จะได้
แกไม่ยอม
เป็นแบคทีเรียทั่วไป
เจ้าหน้าที่ล้างมานานแล้วไม่ดีขึ้น
มากเลย
แต่พักมาทีเดียวน่าจะหายอ่ะพรุ่งนี้ก็หาย
หมอโทรไปหาอบต
เอาเบอร์โทรหมอไว้เด้อ
คิลา
มีอะไรโทรมาหาหมอให้เขาไปเอา
เนี่ยชื่อพระ
พระคิลานุปัฏฐาก
ไม่มันซีดนะ มันจะหายช้า อาจจะต้องตัดเนื้อตาย
จะต้องไปดูอันนั้นด้วยไหมเนี่ยจะไปฝึกกับพระครูวัดไหน
โอ้ตาได้วันนี้เอาแล้วนิ้วนิ้วนี้ทำไมให้มันขี่นิ้วนี่น่ะ
เยี่ยมเรา
มันเอาเปรียวนิ้วอื่นเนี่ย
ไอ้นี่ไม่ค่อยเจ็บเจ็บไอ้นี่นะมาก
นี่
เจ็บแสดงว่า
เคลื่อนน่ะข้อเคลื่อนน่ะ
เคลื่อน
ไม่งั้นมันไม่สามารถไปวาง
นี่มัน